ไม่เขาพูด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
ติดเอานะ ถ้ามันบ่ติดก็ ถ้ามันบ่ติดกับกระดาษทรายถูๆ จังน้อย
แต่มาฮอนนั่นฮอนมาฮอนเฮือนข่อยหั่นเราลบพื้น
เตียไหนช่วยเตียไว้นะ
เออล่ะนี่ก็ช่วยเต็มที่ละ
บนยาเนื้อได้
มันลบพื้นบ่ อันเฮาผู้ที่อยู่นำข่อยหลายล่ะ เฮ็ดไปสร้างเล่ากะเฮิงแล้วแหละ แบบเฮา
เปิ้นน่ะ โอ้ ตัวเนี่ยคนม่วงมันนี่ตาไป
เออ แล้วแต่ไว้นะ นี่ก็ได้นะเนาะ
เอาพิจารณาเองเนาะ
ไปคนโพธิโน่น
ที่ไหนที่มาที่ใจ ทำที่ใจ
เออ
คนทุกที่ที่ได้ไปทุกที่
ปะตะกันยุ่งช่าง
โน่นเตีย
ช่างไม่กัน
นี่นะ
เอาได้นะ
ได้นะ เออ ได้นะ ได้นะ ได้ เออ กับของที่นี่ออกมา เออ ที่ออกมาตั้งประจำไว้ที่ไหน
พร้อม พร้อมทุกอย่าง พร้อมด้วยยานพาหนะ พร้อมด้วยร่างกาย พร้อมด้วยเงินทองเนี่ย เป็นผู้นำ อ้าว ไม่มีพวกนี้มันก็ต้องเป็นผู้นำ
อันนี้ที่จะไปหาที่นี่ก็เปิดอะไรปิดร้าน
เพราะไปให้ตะประจำละเนาะ ให้ตะประจำ
กันได้ก็มี กันกี่ก็มี เป็นผู้นำอะไรก็มาเบิ่ง
เออ หน่อยอยู่ของเนาะ
นี่เนาะ ไปมัดเนาะ
แต่ยากจริง แต่ก็ยากจริง
ถ้าจุดแปลงหลุด
เลยจะเยาะใส่มัด
ถูไป ถูทำไมกี่ อาเน็ตทำไมกี่
ซ่อมแปลงก่อน
ไม่ใช่หรอก ทำแรงเกินหรือเปล่า
ได้ อาเน็ตแบบเนี้ยล่ะ ถูแปลงกี่อาเน็ตอันว่างเยอะกี่
ซ่อมแปลงก่อนพี่น้องเอ้ย แปลงพังแล้ว
อันถูแห้งโพดเห็ดเบาๆ เอา
ครับ ถูจนแปลงพังเลย
ไม่ แปรงโยนมันเก่า ต้องทาเดินหน้าอย่างเดียว
เดินหน้าอย่างเดียวค่ะอาจารย์บัว จุดนะลุงใหญ่จุดนะ
ไปเจอกันละ
หวานมาดิ
เจอไปเจอเลย
ตอนนี้แปรงผมก็ได้ทำการชำรุดแล้วท่าน
จะต้องอะไรแล้วเจอไปดูโย
โยนแปรงเก่า
ให้กับเรื่องกระเบื้องให้บุญ
ก็เฮิมเวลาเลยโชว์ตลาด
ตอกไว้มันหาอะไรมาใส่แทน
มีตัวเล็กอยู่
ป้ายังสร้างนั่งเฮ็ดอยู่เฮือนก็ได้
ถ่ายเลย ถ่ายทำเลย วัดไข่หมูใน ก็ลองคลิปหน่อย
ให้ได้
เออ ลองคลิปเลย แต่ย่าเอาไว้
ให้เด็กน้อยเฮ็ดหา
มาในนามของร้านส้มตำกุสุมาท่านตลาดสด
แล้วเจ้าก็ไปเฮ็ด
แล้วก็มีญาติโยม อันค่าเบิ้งเลย เลขมันออกก็จะได้บอกกันได้
ส่งเอกสารอยู่เฮือนเฮามีแล้ว
แม่นท่าไปท่ามาเทเลอร์อยู่ว่าเรียนเลขอะไร เออ
ไปธนาคารหั้นคนมัน
คือแปลงมันไม่พอกันเนาะ คันแปลงหลายๆ เนาะ ทานกันเนาะ
พัดกันแล้ว พัด
กันเนาะ
เอ็ดก็ตาเยอะเพราะว่า
อะไรบ่ทันเปิดใด
เฮ็ดไปซื่อ
เฮ็ดไปซื่อๆ ได้ อะไรบ่ทันได้เปิดใด
ทูบเลขบ่มีได
แต่เอาอย่างที่ลงเนี่ยที่วิ่งเนี่ย
แต่เปิ้งก็ได้รู้เด้อ
ครับ นี่ทูบเลขแบบ
นี่เราวันนั้นเพิ่นบอกให้
มันเอาจุดจุดไปดึงนะ
ไปที่รถ
มีจุดจุด
เออ มันใส่ไว้
จุดจุดเลย วันนี้จะได้เหรอ ไปอธิษฐานเลย
ผสมเดี๋ยวนะ
มือเน่ากินอะไรดีแล้ว
แกเอาไว้ตัวที่เราใส่น้ำกลัวมันจางไง แกเลย
พอสีแกแม่อยู่นี่
ค่ะ แกเลยเอาไว้เพิ่มอีกไง
เสีย เรียนไปวัดของไม่มันก็จะมา
เออ เท่าเติมให้กระตุ้นมึงเท่าหรอวะ
ขนาดคอยนะเพื่อนหาค่าอย่างเดียว
คือว่าอยากมีส่วนร่วม มีส่วนร่วมเสียตัวเราเสียพื้น
ค่าแต่คอยค่าแต่พระอย่างเดียว
ถ้าแต่โตมันหั่นอีก
เออ ฉันได้ให้กระตุ้นก้นกันนะ
โอ้ มันมีบ่บุญเตียบพระถ้าให้ล่ะ
เอาไหน เอาไปก้นเขาได้อยู่ว่า
ไม่เกิดปลาบัวในทำไมจะไม่ทำไมจะไม่
สร้างพระเข้าไปสร้างเนี่ยเดี๋ยวก็สร้างพระองค์พูดเข้าก็ไม่โวยเข้าไปเข้าไป
วันอาทิตย์วันจันทร์
ถ้าติดม้วนดอกบัว
เอาเขาจะทาดอกบัวนะพระอาจารย์
เอาทารถ ทารถ
พระอาจารย์ก็บอกแล้ว เกิดวันไหนวันไหน
ทาดอกบัว
โอ้ ดอกเลยเสียวะ โอ้ ตาแป้งทำไม
เอาหัวไปเสอะทะเลาะอันนี้
เตียพระ
จะไหน
แม่นหรือ
เอาก็เลยมาสละเลยหมดแม่นขนาด
จะให้มันหยาดทั่วมันหันสีละสีหยาด
เออ พนังล่ะ
มันเลอะได้ อย่าพยายาม อย่าให้มันเลอะคักอะไรได้ มันสิบ่งาม
เอาให้ก็เวลาทาก็บี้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 ออกก่อน
นี่มันหยาดมันนี่ลูบๆ ออกยังไง
ในมันเลอะแล้ว เดี๋ยวพอมันจะทับ
เจ้าอย่าจมลาย
จะได้หมดพวกเลยนะ อย่างนี้เลยนะ
บี้บี้แล้วก็ลูบ
เจนิ่ง
ลูบทางเดียว
เป็นก้อน มันเป็นก้อน เป็นก้อน มันบ่งาม มันหยาดลงนี่ เห็นบ่
ยาย ทาที่ยังไม่ได้ทา อันไหนทาแล้วปล่อยไว้ก่อน
เตี้ยโตมาบุเตี้ยนะ
ซับกันมันสิมืด มันบ่งาม มัน
โตมาบุโตเตี้ย
มันแห้งก่อน
มันสิแห้งด้านไหน
แล้วก็จะว่าไปทางเดียว ห้าม
ตอนเริ่มด้วย
เอาไปเอามา
เอาไปมาก็ได้อยู่ แต่เบาๆ มือ
ก็ตะปูโลด
คนมันจะลด คนมันลด ทำเบาๆ
จุดจะได้ละ จะได้ละ
นี่ยาย ลบให้มันแล้วนั่นน่ะ ละเอียดมันเป็นนั่นน่ะ เป็นคราบเลยยาย
มีลบผมไปอีกลบ
มันต้องเตี้ยทิศๆ ไหม มันจะเตี้ยเยอะ
ลบเลย มัน พอแห้งกูป่ะ
มันจะเป็นคราบ มันเฮิงละ มันแห้งแล้ว มันนั่นแหละ มันติดเหนียวเลย มัน
เน่ากาโลด เน่ากา
เจ้าต้องทาใกล้ๆ ตูเจ้าไหม เลาะหน้ามันนี่ เลาะตามมัน
ในการเดิน อันเดียว
มันสิเป็นย้อย มันงามอ่ะคุณ
ซ้ายเป็นลาย
ตัวมันเหนียวจะตัว เปิดตู้เปิด มาลดเนี่ย ไหนไหน
อันนี้นะ
บ่ละเอียด
โอ้ย ให้เราทาด้วยชุ่มทาเลยกับแป้นะ อาทิตย์แป้นั่นนะ
บ่ มันทางหน้า มันสิเป็นปูสุปาด มันสิบ่งามหั่นนะ นี่เห็นบ่ มันเป็นก้อนมันนี่หั่นนะ
ทำเล่าอะไรอย่าไปช่วยอ่ะ บุเตอร์ไปช่วย ไปให้มันได้ขึ้นจัดการ
มา เดี๋ยวคนตัวน้อยขึ้น
เออ
เออ ต้องทาให้มันละเอียดละเอียด มันสิเป็นตะปูตุปาด มันสิบ่งามมาทางหน้านี่ไหน ทาต้องทาให้มันละเอียดละเอียด
โอ้ อีบ้านนี่สิ
อีนางบ่เป็นทาจะกระเซ้าตะก้อนบัดนี้
ปันส่วนๆ เนาะ เตียกัน
มีแต่ผู้ใหญ่บุญ
เออ ตามได้นะ
เอา